สวัสดีครับพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องหลิวอินดี้นะครับ วันนี้เราจะพามาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงนะครับ วันนี้เราก็เตรียมกุ้งฝอยมาพร้อมเลยนะครับ ปลาที่นี่กินกุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีเกี่ยวในคลิปนะครับ คอยดูนะครับ ก็เล่นเป็นคัน 27 ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ 30 เป็นกาตะคาสุรชินะครับ
กินมาแล้วใช่ไหม
ตัวแรกโดนนะครับ แต่หลุดนะครับ
มันวิ่งออกมุ่นนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจครับนะ เป็นทำไมหลุดได้วะ กุ้งตัวยังใหญ่ มันก็แดกเข้าไปได้ เต็มปาก
ครับ อันนี้จะเป็นวิธีเกี่ยวกุ้งนะครับ เกี่ยวกลางตัวนะครับ หรืออีกวิธีเกี่ยวหัวไปหางนะครับ มีอยู่ท้ายคลิปนะครับ คัน 27 ก็จะตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ชิ่ง 15 เซน เอ็น 8 ปอนด์ทั้งเมนและชิ่งนะครับ ส่วนคัน 3.0 นะครับ จะตกเป็นกาตะสุรชินะครับชิ่งสั้น 15 เซน ชิ่งยาว 45 เซนนะครับ ตกแบบขอสั้นแตะพื้นแล้วยกนะครับ เกี่ยวกุ้งสดนะครับ อันนี้ต้องจับจังหวะเอาเองนะครับ วันนี้ระยะ 27 กินดีนะครับ ไม้ตายตะโกวิ่งนะครับ อาการทุ่นไหลสวนเลยนะครับ
กินขอลอยวะ กินกลางอากาศเลย
ตัวนี้กินตอนทุ่นกำลังเซตตัวนะครับ
พี่ไม่ใช่พี่ยุทธใช่ไหม
ปลานิลตัวอ้วนเลยนะครับตัวนี้
พี่มากี่โมง
ไหล เอ้า วิ่งไม่มี
มันชอบปลาช่อนตรงที่ว่าก้างกลางมันอะ
ไอ้นี่ไม่มี
ก้างลำกลางลำตัวหน่อยนะเนาะ
ไอ้นี่ไม่มี อู้กุ้งใหญ่ปลาใหญ่ กุ้งใหญ่ปลาใหญ่ สองตัววะ ปลาทู ไปเอาคันนู้นมาอีกนู้น ผมก็ย่างอย่างนั้นเลยนะ ถอนพวดขนาดนี้ กินกุ้งตายวะเนี่ยขอลอย จะเพิ่งตายสดๆ การอะ ถ้า balance จะไหลสวย
ไม้นี้จะลองตกแบบนวดนิ่มให้ดูนะครับ เวลาปลาเข้าเยอะๆแล้วมันกินนะครับ
อย่าขี้เกียจนี่ตกปลา ตั้งเจก็ได้นะ ตั้ง1ตก3ตก4งั้น ครอบคลุมสุดอะเจ
เฮ้ยวันนั้นดูตั้งดูไม่อะไรวะ เนี่ยแปลกๆว่าจะมาลองลืมไปเลยนะว่าทำยังไงอะ อะไรวะอะไรอะไรเดี๋ยว ไม่ตายยังไงวะ
สไตล์จีนปะ
อะไรสักอย่างเดี๋ยวดูคลิปอยู่ ลืมไม่ต้องกลับไปดูประวัติถึงว่าดูอะไรมา มันไปออกนานจัดลืม
ต้องไปทบทวน วันที่5เอาวิชามาใช้นะ
ดูแล้วไม่มีไม่ไปไหนกันใช่ไหมดูไว้ที่นี่
อาจจะ
ถ้าบึงบัวไม่เปิดนะ
เราดูมึงบัวก่อนมันกินหรือเปล่า มันกินขึ้นมาก็งาม
ถ้าวันที่ห้าไม่เปิดอ่ะ
อยู่นี่แหละ ฮะ
ถ้าห้าไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิดก็มานี่
เฮ้ยแต่ถ้าไม่กินผมไปนะ ถ้า3-4ไม่กิน
โอ้โหเมะโอ้โหใหญ่ โอ้โหแม่งกินเหยื่อ
โอ
กินเห้ยื่อตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ขอครับตัวนี้
เฮ้ยได้เอง
โอ้
น้อง
เอาด้านเลย
ได้เองน้องรัก
ถ้าสมมติเปิด5ด้วยนะถ้า3-4ไม่กินผมไปด้วย
ไปลองนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าไปอ่ะ มีลุ้นนะ
ดูค่าคันก่อน
200มันเกินนะตอนที่5แล้วนะ
ให้เหลือสัก100 150ก็น่าไป
แต่ต้อง2 วันต้องไม่กินเลยนะไม่ใช่แม่ง2 วันกระจายไม่ไปแล้ว
วาย อันนั้นเรียกวาย โอ้แม่ง กินเหยื่อตัวใหญ่จังวะ
ตรงไปงี้นะแทบจะแม่งไม่มีโน้มเลย
อันนี้เป็นการเกี่ยวแบบหัวไปหางนะครับ
อืม
ข้อดีคือเหนียว
ใช่
ข้อเสียคือหนักชิบหาย
มือเดียวไม่ได้อะต้องสองมือตลอดอะ
มีปวดแขนอะขับมือเดียวอะ
อืม โอ้ยแต่ อันนี้ เฮ้ยไอ้ที่ล่อไปยี่สก3 โล 4 โลน่ะ นะ
ไอ้คันนี้ใช่ไหม
เอ้ยคันนี้แหละมึงมาเถอะแล้วก็เอ็น17เนี้ยข้างหน้า17เนี้ย มาเถอะ แหมกินทุกคันซะด้วยวันนั้นนะ ครั้งแรกที่เอามาไปล่อบึงใหญ่อะ นู่นเลย แม่ง5 เกือบ5 โล แต่ไม่ขึ้นนะ ขาด หนึ่งเส้นถึงเซฟหมดนู้นเลยพี่ไอ้เหี้ยพอดึงก็เยอะไป
ไปเกลนุ่น
อันนี้เหยื่อหรือกุ้ง
นี่กุ้งครับ
อ๋อครับครับครับ
พอมันมาก็จะไวหน่อยนะ
อ๋อ
นี่ทำคลิปได้
ครับนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะครับ2คันนะครับ
คันเดียวนะครับ
ขอบคุณพี่ๆนะๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ